การออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การปั่นจักรยาน การว่ายน้ำ การเล่นกีฬาต่างๆ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุ ที่ร่างกายได้เสื่อมโทรมลง เพื่อที่จะให้ กล้ามเนื้อ แข็งแรง ให้หัวใจได้สูบฉีดทำงานไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย หล่อเลี้ยงสมอง ให้มี เลือดไปเลี้ยง ป้องกันภาวะความจำเสื่อมต่างๆ รวมกระทั่งทำให้จิตใจ ได้ผ่อนคลายจึงเป็นประโยชน์กับทุกคน การเปรียบเทียบระหว่าง การออกกำลังกายด้วยการวิ่ง กับการปั่นจักรยาน มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ในการวิ่งนั้น จะใช้อุปกรณ์ ในการออกกำลังกายน้อย ถ้าเรามี เสื้อยืด มีกางเกง ขาสั้น มีรองเท้า เราก็สามารถที่จะออกกำลังกาย ได้เลย แต่ก็ต้อง ระวัง จะเกิดอาการบาดเจ็บ จำเป็นที่จะต้องค่อยๆ เป็นค่อยๆไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุ ส่วนการปั่นจักรยานนั้น จะต้องมีอุปกรณ์ ค่อนข้างมาก จะต้องมีจักรยาน จะต้องเลือก ให้ถูก เหมาะสมกับตัวของเรา จักรยานเสือหมอบ เหมาะที่จะปั่น ในที่ที่ ไม่ เรียบขรุขระ หรือเป็นหลุมเป็นบ่อ หรือที่สูงที่ต่ำหรือในภูเขา ส่วนจักรยาน อีกชนิดหนึ่งก็คือจักรยานเสือหมอบ ซึ่งจะมีล้อเล็ก มีน้ำหนักเบา ปั่นได้ด้วยความเร็ว แต่ต้องปั่นในถนนทางเรียบ และก็ ยางมีขนาดเล็กอาจจะทำให้รั่วได้ง่าย นอกจากนั้นจะต้องมีอุปกรณ์ป้องกัน คือหมวก ขี่จักรยาน จะต้องมีถุงมือเพื่อกันลื่น จะต้องมีไฟส่องสว่างทั้งหน้าหลัง เพื่อความปลอดภัย และที่สำคัญนั้น ปั่นใน ถนน ทางหลวงในระยะทางยาวๆ ก็จะมีรถวิ่งผ่าน และก็สวนมา จึงจำเป็นต้องระวังอันตราย ที่จะเกิดขึ้นได้ ผู้สูงอายุที่เหมาะ กับการปั่นจักรยานนั้น ก็คือผู้ที่ วิ่งแล้วไม่สามารถที่จะวิ่งได้เนื่องจาก มีการเสื่อมของ ข้อและกระดูก ทำให้มีอาการเจ็บปวด ดังนั้นถ้ามาเลือกวิธีการปั่นจักรยานก็จะทำให้ ได้ออกกำลังกาย เคลื่อนไหว ตามข้อตามกล้ามเนื้อ ในส่วน หลังส่วนเอวแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของ ขาน่องและสะโพก ส่วนระยะเวลา ที่จะ ใช้ในกิจกรรมปั่นจักรยานอย่างน้อย ควรจะประมาณ สามสิบ นาทีขึ้นไป ถึง หนึ่ง ชั่วโมง หรือ สอง ชั่วโมงแล้วแต่ ความสามารถแล้วแต่สภาพร่างกายของแต่ละคน ดังนั้น การปั่นจักรยาน จึง เรียกได้ว่าเหมาะกับเกือบทุกคนที่ชอบการปั่นจักรยาน แต่ก็จะมีข้อเสียคือ หลายท่านก็ กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ ในเส้นทางที่ปั่นไป ดังนั้นจะต้องป้องกันไว้อย่างดี อีกอย่างหนึ่งหลักในการทำให้มีสุขภาพที่ดีนั้น ในทางสาธารณสุขนั้น ก็ได้บอกว่า จะทำให้สุขภาพดี ใช้หลัก สี่ อ ก็คือข้อที่หนึ่ง การออกกำลังกาย ที่เหมาะสมถูกต้อง อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที การกินอาหารที่มีประโยชน์ ครบ สารอาหาร ห้าหมู่ งดเว้น เหล้าบุหรี่แอลกอฮอล์ และก็เป็นอาหารที่สะอาดปลอดภัย อที่สาม ก็คือ การ มี สุขภาพจิต ที่ดี หรืออารมณ์นั่นเอง ส่วนอที่สี่นั้นหมายถึง อนามัยสิ่งแวดล้อม รอบๆตัวเรา จะต้องไม่มีสิ่งรบกวน ต่างๆมากมายจนเกินไป เช่น พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องของกลิ่น เรื่องของขยะ สิ่งเหล่านี้ ถ้าเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีก็จะทำให้เรามี สุขภาพ ที่ดีทั้งสี่อนะครับ ในวันนี้ผมได้ปั่น จักรยาน โดยใช้เสือหมอบ ปั่น ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เส้นทางจากที่บ้าน บ้านหนองไผ่ ข้างๆกองร้อยอาสา รักษาดินแดนจังหวัดหนองคาย ไปทางโพนพิสัย ผ่าน ไปยัง หมู่บ้านต่างๆตามถนนใหญ่ แล้วก็ไป เลี้ยวกลับ ตัดไปทาง ถนนเลียบน้ำโขง ตรงบ้านสีกาย นะครับก็ผ่านบ้านจอมแจ้ง ผ่านบ้าน หินโงม เหนือหินโงมใต้ต่างๆไปนะครับแล้วก็ผ่านบ้านบอน ผ่านบ้านหาดคำแล้วก็วกกลับ ไปที่ ชุมชนหนองไผ่ นะครับ ตอนนี้กำลังจะถึงโรงเรียนหินโงม วิทยาคมนะครับ ผ่าน ศาลา หลังคาเรือนไม้ไผ่ ผ่านบ้านค่ายโงมต่อไปก็จะเป็น โรงเรียนหินโงมวิทยาคมนะครับตำบลหินโงมก็โรงเรียนมัธยม นะครับแล้วก็โรงเรียนไทยอาคารโคกลางด้วยนะครับตรงนี้ครับ ก็ได้บรรยากาศนะครับที่ผ่านมา ก็จะมีในระหว่างทางก็จะมี ชาวบ้านเรานะครับชาวไร่ชาวนาก็ได้ทำ ทำนา นะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมเห็น ตาม หลายทางนะครับ ที่ผ่านมาก็จะมีการปลูกข้าวแล้ว อีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากฤดู ทำนาหลัก ใกล้จะถึงทางแยกที่เราจะเลี้ยวซ้าย ที่บ้านสีกายตัดเข้าไปยัง ตรงนี้นะครับเป็นถนน ทางเลียบแม่น้ำโขงนะครับซึ่งก็จะ ผ่านบ้าน จอมแจ้งนะครับเป็นบ้านหมู่บ้านโฮมสเตย์ ที่เป็น หมู่บ้านที่มีชื่อเสียงเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวของจังหวัดหนองคาย ตอนนี้เลียบแม่น้ำโขงมาที่บ้านจอมแจ้งนะครับซึ่งเป็น หมู่บ้านตัวอย่างนะครับในการพัฒนาในเรื่องของการ ท่องเที่ยวนะครับการทำโฮมสเตย์ต่างๆที่มีชื่อเสียงของจังหวัดหนองคาย ตรงนี้เป็นเลนจักรยาน ทางเลียบแม่น้ำโขงนะครับเรื่อยไป ผ่านหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ตามริมแม่น้ำโขง เขาก็จะทำเลน สำหรับปั่นจักรยานไปให้นะครับทางด้านขวา ตอนนี้เวลา หกโมงกว่าๆนะครับ หกโมงเกือบจะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ ผมใช้เวลานี้ในการออกกำลังกาย แล้วก็เป็นเวลาที่ ผมว่างพอดี นะครับ ก็ได้บรรยากาศในยามค่ำคืนด้วย แต่ต้องระวัง จะเห็นว่ามี รถที่สวนทางมาตลอดเวลา จำเป็นจะต้องมี ไฟหน้าและไฟท้ายนะครับ แล้วก็ ระมัดระวัง ให้สัญญาณต่างๆด้วย ขณะนี้ก็มาถึงบ้านหาดคำแล้ว ในด้านขวาเราก็จะมองเห็น เทศบาลตำบลหาดคำนะครับ เป็นสำนักงานที่อยู่ด้านขวามือ นะครับ ถึงตอนนี้ก็ใกล้ที่จะ ถึงจุดหมายปลายทางเลยถึงบ้านแล้วนะครับ ร้านอาหารที่มีชื่อเสียงนะครับ ที่เป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านเครื่องดื่ม ที่อยู่ริมโขง ที่ผ่านมาเมื่อตะกี้นี้ครับ วิวสวยมากครับ ทางข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้าย ไปที่โขงชมจันทร์นะครับ ลงไป ผ่านกับ บึงหนองไผ่ นะครับ แล้วก็จะเข้าถนน เป็นถนนเข้าทางเข้าหมู่บ้านนะครับ เป็นชุมชน หนองไผ่เขตเทศบาลครับ มาถึงถนนชุมชนหนองไผ่นะครับ ตอนนี้ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพครับ